สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมครับก็วันนี้มาขึ้นรถไฟกันที่สถานีผาเสด็จนะครับ สถานีนี้ก็จะมีแลนด์มาร์คเป็นหินยื่นเข้ามาในทางรถไฟนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดินไปประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ เราไม่ไปหรอกครับเพราะว่าร้อนนะครับตอนนี้ก็ซื้อตั๋วนะครับจะกลับไปแก่งคอยนะครับค่าตั๋วรถไฟก็อยู่ที่3 บาทนะครับ แดดช่วงใกล้ๆเที่ยงก็ค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อวานร้อนกว่านี้อีกนะครับ แถวนี้ไม่มีอะไรขายนะครับน้ำไม่มีนะครับร้านของชำเล็กๆตอนนี้ปิดนะครับก็ค่อนข้างจะหิวน้ำอยู่นะฮะ มีรถไฟขนสินค้ากำลังวิ่งผ่านเข้ามานะครับ ไฟหน้าแดงเหลืองมาเชียวนะครับ ครับมีเสียงบีบแตรมาด้วยนะครับด้านซ้ายก็จะมีรถคนงานก่อสร้างนะครับรถเข้ารางหลีกแล้วนะครับรถเข้ารางหลีก เดี๋ยวรถ234นะครับน่าจะ234หรือ23รถขนสินค้ามารอสับหลีกนะครับ สับหลีกกันที่ผาเสด็จนะฮะ แล้วก็จอดสนิทแล้วนะครับ เพราะมันเดินไกลไปหน่อย รถไฟเข้าออกสถานี ผาเสด็จนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับประมาณ6ขบวนนะครับ ช่วงใกล้ๆออกนะครับก็มาซื้อตั๋วที่ห้องจำหน่ายตั๋วนะครับสังเกตว่าผู้โดยสารจะเป็นชาวต่างชาติเยอะนะครับ กาดนะครับสำหรับส่งพัสดุนะครับระยะทางน้ำหนักนะครับก็จะมีบอกนะครับ สามารถนำมาส่งได้นะครับ ห้องพักนะครับของนายสถานีนะครับจะอยู่ด้านหลังของตัวสถานีนะครับ ด้านหลังของสถานีนะครับก็จะมีบ้านคนนะครับแล้วก็มีร้านขายของชำนะครับ แล้วก็มีที่นั่งพักนิดหน่อย นี่จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักสมัยโบราณหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะมีตุ่มน้ำนะครับ บริเวณสถานีสามารถนั่งพักได้นะครับ
551ไอ้มีขบวนอะไรครับ ฮะ234
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยลงเวลารถไฟเข้าออกนะครับแล้วก็รายงานสถานการณ์นะครับ มันก็รอขบวน234นะครับมาจากสุรินทร์นะครับจะเข้าสถานีผาเสด็จนะครับ ใส่ไปอุบลน่ะใส่ไปอุบล
ครับผ่าน
ใช่ต้องผ่านนี้
มีเส้นเดียวครับผ่าน
มันจะมีอีสานเหนือ คนขับรถไฟก็ลงมาพักร้อนนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างบนน่าจะร้อน เดี๋ยวเราจะไปทางมาบกระเบานะครับแล้วก็จะเข้าแก่งคอยนะครับ ถ่ายไว้ให้เห็นเป็นตำนานนะครับ เผื่ออีกหน่อยจะไม่ได้เห็นนะครับ เป็นห้องเก็บพัสดุนะครับ ออกโค้งจากสถานีผาเสด็จนะครับ นี่เป็นขบวน234นะครับสุรินทร์กรุงเทพนะครับนั่งจากผาเสด็จไปยังแก่งคอยนะครับ
เดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการ
เรามาถึงสถานีแก่งคอยแล้วนะครับ ขบวน 234 จะไปกรุง